ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูถลัดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ ประจำเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชาวราศีกันย์จะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธเราจะเรียกว่าตนุ อะไรที่เกี่ยวกับตัวเราเราจะเรียกว่าตนุหมดเลย ตัวเราไปอยู่ในภพไหนเดือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าเราจะเจออะไรยังไงในช่วงนี้นะ ถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดคุณก็จะรู้ว่าในพื้นดวงเดิมคุณมีดาวอะไรตั้งรับ อันนั้นก็จะเป็นการบอกเรื่องราวเฉพาะของคุณแค่คนเดียว แต่ถ้าเป็นในลักษณะของดาวจรเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไร อีกภพเรือนหนึ่งมาจากราศีเมถุน เราจะเรียกว่าภพกรรมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิต ก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันที่สามไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีตัวเราวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีมีนเราจะเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของปัตตนิได้ตำแหน่งประปะแปลว่าขาดตอนไม่สม่ำเสมอไม่มั่นคง ความหมายคือว่าตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของคู่สัญญา นั่นก็หมายความว่าถ้าคุณอยากจะประสบผลสำเร็จไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เน้นในลักษณะของการประสานประโยชน์หรืออ่อนน้อมถ่อมตนหรืออ่อนผ่อนตามนะไม่ควรที่จะแข็ง แล้วก็เป็นลักษณะที่ว่าต้องเข้าหาด้วย ถ้าคุณอยากจะประสบสำเร็จ เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นเหมือนผู้น้อย เป็นเหมือนผู้ด้อยกว่านะเหมือนกับให้นึกสภาพว่าเราอยากจะได้อะไรยังไงใครเราก็ต้องเข้าไปขอเขา แต่ถ้าเกิดเราแบบหูแข็งขืนเก่งเกิงอ่ะหัวนี้มีปัญหาทันทีเลยเนาะเพราะว่าตำแหน่งดาวเราเนี่ยเขาถูกกำหนดมาว่าได้ตำแหน่งประปะก็แน่นอนอ่ะสายตาที่คนอื่นมองเข้ามาหาเราเนี่ยก็ไม่ได้แบบเป็นในลักษณะที่แบบว่าเชิดชูนะเออไม่ใช่ว่าโอ้โหตำแหน่งเราได้ตำแหน่งมหาอุดหรือตำแหน่งที่มันยิ่งใหญ่แต่ของเรามันแบบปะเราก็ต้องทำตัวแบบประก็คือเนี่ยแหละต้องเข้าหาประสานประโยชน์นะเราถึงจะประสบผลสำเร็จได้นะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะเป็นช่วงที่เราเอาใจคู่ครองนะเก่งนิดนึงนะก็ถือว่าโอเคถ้าจะให้ความรักสมบูรณ์หรือสมหวังก็ต้องเอาใจกันนิดนึงนะถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบถือตัวถือตนแล้วโอ้โหอันนี้งานงอกเลยนะอีกภพเรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนกัมมะไปอยู่ในเรือนของปัตตนิแล้วได้ตำแหน่งประนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราทำงานประสานประโยชน์ได้ดีนะก็รับฟังนะครับข้อเสนอของคนนู้นมาประสานประโยชน์กับคนนี้อันเนี้ยได้ดีและเราจะเป็นในลักษณะที่เออคนมองเขาก็ค่อนข้างจะเอ็นดูเรานิดนึงถ้าเราเนี่ยทำตัวในลักษณะที่แบบน่ารักนะพูดอะไรก็ครับครับทำได้ครับอ่าอย่างเงี้ยเขาจะรักเราแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหกระฟัดกระเฟียดหน้าตาบึ้งตึงแหละโอ้โหรับรอง ทัวร์ลงงานงานงอกเลยล่ะนะอันนี้ต้องระมัดระวังเราก็ต้องอยู่ให้เป็นเพราะว่าช่วงนี้ เราได้ตำแหน่งปากก็แปลว่าอ่อน นะแต่เอาละถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งประสำหรับชาวราศีกันเนี่ยดาวพระพุธก็ยังคงได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะก็ถือว่าอย่างที่ผมบอกไปถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยเราถึงได้สิ่งที่เราปรารถนากลับมานะก็พยายามเน้นในเรื่องของการประสานประโยชน์ต่างๆเกี่ยวเรื่องของการงานเกี่ยวเรื่องของการวางตัวเกี่ยวเรื่องของการเข้าหาจะให้คุณกับดวงชะตานะก็ถือว่าโอเคดาวพระพุธที่อยู่ในราศีมีนวันที่สามถึงวันที่สี่เนี่ยเข้าเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจ วันที่ห้าถึงวันที่สิบห้าเนี่ยเข้าราชาฤกษ์ทำอะไรช่วงนั้นจะสะดวกโยธินจะราบรื่นนะเพราะเราเข้าฤกษ์ดี วันที่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดเข้าสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีเวลาจะเจรจาตกลงอะไรยังไงก็เน้นในเรื่องของความเสมอภาคไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันถึงจะประสบผลสำเร็จดีจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่สิบสามถึงสิบห้าจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีเข้านวางปุเอกนะและจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในช่วงของวันที่ห้าถึงวันที่หกเราจะเข้านวางพิษนะอันนี้ก็ถ้ามีปัญหาอะไรมักที่จะมีข้อ เขาเรียกว่ามีคู่กรณีในช่วงนั้นนะเพราะเราเข้านวางพิษให้ระมัดระวังหน่อยนะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนไม่ดีสำหรับชาวราศีกันนะเราจะเรียกว่าภพวินาศวินาศก็แปลว่าหมดตัวล้มละลายกักขังจองจำต่างถิ่นแดนไกลโลกส่วนตัวสูงลับๆซ่อนเร้นอ่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งออกไม่มีมีภพเรือนเดียวนะก็ ราศีสิงห์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศคือดาวอาทิตย์ก็ช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามเนี่ยก็อยู่ในราศีกุมอ่ะอันนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าภพเสียอยู่ในเรือนภพเสียก็เจ้ากันไปเว้นแต่ว่าคุณมีดาวที่ตั้งรับอันนั้นอันนั้นไม่เจ้านะมีดาวอะไรตั้งรับก็จะมีปัญหาภพนั้นเรือนนั้นนะอันนี้ของแต่ละคนแต่ถ้าลักษณะของดาวจรเนี่ยวินาศก็แปลว่า วินาศก็แปลว่าเสียหายเนาะ เสียหายอยู่ในเรือนอิริก็ความเสียหายเนี่ยก็เกิดกับศัตรูเราบางทีอาจจะมี ปัญหาก็คือว่าแพ้ภัยตนเองเนี่ยบางทีศัตรูเราเขาอาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ได้หรือเขาอาจจะลาออกไปก็ได้หรือเขาไปเจออะไรยุ่งๆก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกกับแพ้ภัยตนเองก็ได้นะถ้าในกรณีที่ไม่มีดาวอะไรตั้งรับนะก็ถือว่าโอเคภพเรือนเสียก็จบไปนะ แต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญดาวพระอาทิตย์คุณเป็นกาลกินีก็มันจะคนละอย่างกันนะความหมายจะไม่เหมือนกันนะถ้าบังเอิญอาทิตย์คุณเป็นกาลกินีจะกลายเป็นว่าดาวเจ้าเรือนวินาศไปอยู่ในเรือนอริคุณจะเครียดจากศัตรูนะคุณอาจจะมีเรื่องของคดีความคุณอาจจะมีข้อพิพาทคุณอาจจะเจอเรื่องยุ่งๆที่เข้ามาในวิถีชีวิตนะทำให้คุณอึดอัดใจคุณไม่สบายใจอันนี้ต้องแยกกันนะมันมัน มันมีเรื่องของทักษะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะทีนี้ดาวอาทิตย์เวลาอยู่ในเรือนของอริเนี่ยพยายามอย่าไปยกตนขนท่านอย่าไปโอ้อย่าไปอวดและอย่าไปหน้าใหญ่ในโตเพราะจะทำให้เราเองเนี่ยยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงเนาะดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ในราศีกุม หนึ่งถึงสามไม่มีปัญหาอะไรเข้านวางปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นยังราบรื่นอยู่แต่ตั้งแต่วันที่สี่จนถึงวันที่สิบสามเนี่ยเข้าเพชฌฆาตฤกษ์เป็นเรื่องของการตัดสินใจช่วงนี้เป็นจุดวัดใจพอสมควรนะพยายามอย่าตัดสินใจอะไรที่มันผิดพลาดเพราะมันอยู่ในภพเรือนที่ไม่ค่อยดีทางที่ดีอย่าไปตัดสินใจอะไรเลยยิ่ง เกี่ยวเรื่องของหนี้สินด้วยก็อย่าอย่าไปสร้างหนี้สร้างสินดีที่สุดช่วงนั้นนะหลังจากนั้นดาวเจ้าเรือนวินาศก็จะมายกย้ายราศีเข้ามาอยู่ในราศีมีนเขาเรียกวินาศไปอยู่ในเรือนของปัตตนิ นะก็จะเป็นในช่วงวันที่สิบสี่จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาทีคำวินาศอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยมักที่จะมีปัญหาขัดข้องที่เกิดจากคู่สัญญาไม่ได้เกิดจากเรานะ คู่สัญญาทำให้มีปัญหานะเช่นจะดีลงานทำกันอะไรเงี้ยคู่สัญญาเราเขาไม่พร้อม เตรียมความพร้อมไม่พอก็อาจจะเป็นลักษณะเลื่อนไปก่อนหรืออะไรประมาณนี้ถ้าเป็นในเรื่องของความรักช่วงนี้ใครที่เข้ามานี่ดูดีๆนะเขาอาจจะนำความวินาศมาหาเราความวินาศของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางทีก็มาขอยืมเงินบางทีก็มา เสนอโปรเจกต์โครงการไปทำนู่นทำนี่นะบางทีก็อาจจะมีในเรื่องของ อะไรอะเล่นแร่แปรธาตุในลักษณะต่างๆทำให้ยุ่งยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะถ้าเรามองในเรื่องของความรักก็ไม่ควรนะเกี่ยวเรื่องของความรักในช่วงนี้นะสำหรับชาวราศีกันย์ก็ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะปัญหาต่างๆมักจะเข้ามาโดยมีสาเหตุมาจากคู่ครองละกันหรือคู่สัญญาในลักษณะต่างๆซึ่งถือว่าเป็นจุดที่เปราะบางพอสมควรนะสำหรับชาวราศีกันย์เกี่ยวเรื่องคู่ในช่วงของเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ในราศีมีน สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เนี่ยเพชฌฆาตฤกษ์เลยเรื่องของการตัดสินใจนะสิบแปดถึงสามสิบ เข้าราชาฤกษ์เป็นฤกษ์สะดวกสบายอ่าอันนี้ดีหน่อย แล้วก็วันที่สามเด็กเข้าสมโนก็เป็นฤกษ์กลางๆฤกษ์นักบวชจุดที่ต้องระมัดระวังเลยนะก็จะเป็นในวันที่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบเราจะเข้านวางพิษนะอันนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งแล้วก็จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบนะก็ แต่ว่ามาจากภพเรือนไม่ค่อยโอเคอ่ะก็เหมาะสำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆมากกว่านะต่อไปฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่ง ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน ในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพสหชะ สหชะเนี่ยก็แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันนะแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่อีกภพเรือนเนี่ยมาจากเจ้าเรือนมรณะ มรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจโรคภัยไข้เจ็บก็ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเดี๋ยวเรามาดูกันสหชะไปอยู่ในราศีมังกรนะ เราเรียกว่าสหชะไปอยู่ในเรือนของปุตตะอ่ะอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเขาเรียกว่าสหชะก็แปลว่าสังคมปุตตะก็แปลว่าริเริ่มก็อาจจะเป็นลักษณะของการเข้าหาคนในลักษณะต่างๆเพื่อธุรกิจธุรกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะและอาจจะเป็นช่วงที่เราเองอาจจะมีกลุ่มใหม่มีมิตรใหม่อาจจะเข้าไปเรียนรู้หรืออะไรยังไงก็ทำให้มีมิตรใหม่อันนี้ไม่ได้เสียหายอะไรนะแล้วก็สหชะได้ตำแหน่งมหาอุดก็แสดงว่าคนที่เราเข้าไปเนี่ยเขาอาจจะมีตำแหน่งมากกว่าคุณนะส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น มีหัวหน้างานเนี่ยแหละที่เรามีความสนิทอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรอันนี้ถือว่าดีนะเป็นเรื่องของมิตรภาพมากกว่านะแล้วก็สำหรับท่านที่มีดาวอังคารปีนี้เป็นกาลกินีจรนะที่แปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายเนี่ยนะจุดไม่ดีทั้งปวงเนี่ยเขาต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะอีภพเรือนมาจากเจ้าเรือนมรณะ มรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของ ปุตตะก็ระมัดระวังมิตรสหายหรือเพื่อนที่มีอายุน้อยกว่าก็ได้นะหรือมิตรใหม่หรือสังคมใหม่ที่เรารู้จักเนี่ยก็อย่าเพิ่งที่จะไป จริงจังมากนะให้ดูดูไปก่อนถ้าบังเอิญเรามีอังคารเป็นกาลกินีนะนะก็อาจจะเป็นลักษณะต้องเรียนรู้ไปสักพักอย่าเพิ่งแบบทุ่มสุดตัวอาจจะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นบางทีเราเห็นโปรไฟล์เขาดีเราเห็นว่าเฮ้ยเขาน่าจะดีแต่จริงๆเนี่ยเราเรียนรู้รู้จักเขามาน้อยนิดนะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางเป็นไงเนาะอันนี้ก็ให้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงเพราะมันอาจจะมีปัญหาได้เพราะคำว่ามรณะไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยยังหมายถึงเรื่องของการประมาทเลินเล่อแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆเล่นหุ้นหรืออะไรประมาณนี้ก็อาจจะมีปัญหานะเพราะคำว่ามรณะไปปุตตะเนี่ยแปลว่าลงทุนแล้วก็ขาดทุนได้ด้วย นะมองอะไรก็แบบผิดพลาดไปหมดเลยอันนี้ก็ให้ระมัดระวังแล้วถ้ามันเสียมันเสียเยอะเพราะดาวอังคารได้ตำแหน่งมหาอุด ก็ตามดวงดาวแหละมหาอุดก็แปลว่าสูงอ่ะบทดีก็ให้คุณแบบมหาอุดสูงส่งบทเสียก็ล่อสมดพอร์ตเลยนะอันนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงเพราะมรณะแปลว่าดับศูนย์เลย นะดับศูนย์ไปอยู่ในเรือนของการริเริ่มก็พยายาม ริเริ่มอะไรหรือทำอะไรยังไงต้องอย่าประมาทเลินเล่อนะอันนี้ก็ ต้องระมัดระวังไว้นะแล้วก็คนที่ทำงานมีลูกน้องลูกน้องอะไรยังไงช่วงนี้ลูกน้องก็อาจจะ ทำตัวยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นทำให้เรามีปัญหานะนะก็อยู่ที่ว่าระบบงานสายงานเราเป็นลักษณะประมาณไหนก็ให้ป้องกันนะก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไร ดาวพระอังคารที่อยู่ในราศีมังกร นะ ก็เข้าไปในวันที่ หนึ่งถึงสิบสี่เนาะแล้วก็หนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยเข้าภูมิปโรแห่ง ภูมิปโรเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนะอันนี้โอเคฤกษ์ดีไม่มีปัญหาแปดถึงสิบสี่เนี่ยเข้าเทสาตีก็เป็นฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวเข้าหาฤกษ์คนหมู่มากนะจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่สี่จนถึงวันที่เจ็ดเราจะเข้านวังปลุกเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าเฮงนะแต่จุดที่ต้องระมัดระวังนะก็จะเป็นในช่วงของวันที่แปดถึงวันที่สิบนะเราจะเข้านวังพิษช่วงนั้นทำอะไรไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่ก็ให้ระมัดระวังไว้หลังจากนั้นไม่ค่อยจะสู้ดีแล้ว นะหลังจากนั้นดาวจะเข้ามุมอับแล้วนะก็ดาวเจ้าเรือนสหชะไปอยู่ในราศีกุมเราเรียกว่า สหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอรินะก็ ต้องระมัดระวังเพื่อนฝูงสังคมอาจจะนำความลำบากอึดอัดใจมาให้พี่น้องท้องเดียวกันเขาอาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นปวดหัวนะในลักษณะต่างๆแล้วก็ถ้าเป็นในลักษณะของตัวเราดาวอังคารเวลาอยู่ในเรือนอริเราจะหัวร้อนนิดนึงหรือเรามีความรู้สึกว่าเราอาจจะไม่ชอบใจสังคมเช่นบางทีขับรถนะคนก็ขับรถปาดไปปาดมา เอ่อกดเสียงแต่ทำให้หงุดหงิดหรือว่าเดินไปไหนมาไหนเรามีความรู้สึกว่ามันขวางหูขวางตาไปหมดก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดหนึ่งนะเพราะดาวอังคารเวลาอยู่ในเรือนของอริมักที่จะหัวร้อนนะแล้วเวลาตัดสินใจอะไรมักจะผิดพลาดได้นะเพราะดาวอังคารเป็นดาวขยัน พอขยันขยันเรือนอริก็คือขยันหาเรื่องหรือเรื่องเข้ามาหาเราเนาะอันนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงแล้วก็อาจจะมีภัยที่เกิดจากสังคมต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมิจฉาชีพหรือคนมาหลอกให้ลงทุนหรืออะไรยังไงนะชาวราศีกันระมัดระวังไว้นิดนึงก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดภัยจากสังคมนะแล้วจะพิมพ์จะเม้มหรือแสดงความคิดเห็นต่างๆก็ต้องระมัดระวังนะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนมรณะ นะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจถ้าเป็นกาลกินีจะยุ่งนิดนึงเพราะว่ามรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอริก็จะเป็นในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือ ไม่สบายใจในลักษณะต่างๆเนาะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นเรือนว่างเปล่าก็ไม่ได้มีปัญหามากแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมเรามีดาวอะไรตั้งรับเราก็จะไม่สบายใจเรื่องนั้นเราก็จะเครียดเรื่องนั้นนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีเวลาดาวเจ้าเรือนมรณะไปอยู่ในเรือนอริก็แสดงว่าความทุกข์หมดไป ความเศร้าโศกเสียใจต่างๆก็สามารถเคลียร์ได้หรือเราอาจจะมีมุมมองความคิดทัศนคติที่มันเปลี่ยนไปนะจากที่เคยเศร้าโศกเสียใจก็ไม่เศร้าโศกเสียใจก็ได้นะอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่ดีทักษะที่ดีก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกาลกินีส่วนใหญ่จะยุ่งยุ่งวุ่นเกี่ยวเรื่องของศัตรูเกี่ยวเรื่องของเรื่องที่ไม่สบายใจอะไรต่างๆเนาะก็ให้ระมัดระวังไว้ ดาวอังคารที่อยู่ในราศีกุมจะเข้าไปในวันที่สิบห้าไปจนถึง สิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที สิบห้าถึงยี่สิบสามเนี่ยเข้าเทสาตีนะก็เป็นเลิกเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะเลิกคนหมู่มาก เอ่อแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยอันนี้เข้าฤกษ์ดีเทวีฤกษ์นะแต่ก็อย่างที่ผมว่า เข้าอยู่ในเรือนเสียเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะเหมาะที่จะเคลียร์ปัญหาต่างๆมากกว่านะจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดหนึ่งนะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์อีกภพเรือนหนึ่งในราศี มีนเราจะเรียกว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะก็ต้องบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งเดือนนะ อดทนหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวดาวจะย้ายสามสิบเมษาแล้ว ก็เรื่องของคู่ครองก็ยังเป็นปัญหาโลกแตกสำหรับชาวราศีกันอยู่เนาะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนิตกมรณะนะ ก็ความหมายแหละปัตตนิก็คู่ครองมรณะก็เศร้าโศกเสียใจไม่สมหวังผิดหวังชาวราศีกันหลายๆท่านก็เรื่องของความรักก็เลิกลากันไปหลายคู่แล้ว แล้วก็ความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังเยอะนะสำหรับคนที่เพิ่งรู้จักกันใหม่ๆก็จะเป็นลักษณะของการพัดพรากรักกันแต่ว่าโอ้โหบางทีอยู่กันคนละจังหวัดบางทีอยู่กันคนละประเทศอย่างเงี้ยก็จะเป็นลักษณะของโลกคิดถึงอันนี้ก็ คือเป็นมานานแล้วตั้งกับตั้งแต่ย้ายมาคราวที่แล้วอ่ะสิบเก้าเมษายนปีหกหกนู่นน่ะนะก็ยังคงโดนอยู่นะ ปัจจุบันมรณะเรื่องของความรักเรื่องของอะไรก็อย่าเพิ่งไปโฟกัสนะไม่ค่อยให้คุณสักเท่าไหร่นะรวมทั้งคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ไม่ค่อยจะจริงใจคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะท่าดีทีเหลวนะหรือเป็นลักษณะที่คุณธรรมบกพร่องก็ได้เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวคุณธรรมเนาะตกมรณะก็บกพร่องนะอีกภพเรือนหนึ่งก็เหมือนกันพันธุไปตกอยู่ในเรือนของมรณะก็ยังคงมีปัญหาเรื้อรังเกี่ยวเรื่องของชีวิตคู่ ครอบครัววงศาคณาญาติหลักทรัพย์ความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวก็ยังคงมีปัญหาอยู่นะก็ยังถือว่า ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะสำหรับชาวราศีกันเนาะเกี่ยวเรื่องของครอบครัวเกี่ยวเรื่องของคู่ครองอะไรประมาณนี้นะก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะนะก็แนะนำว่า อย่าไปโฟกัสมากเรื่องของความรักแล้วก็ เรื่องของที่ทำงานบางทีก็อาจจะตึงๆกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างอะไรกันบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะที่แบบเหมือนเอาเปรียบอ่ะเราจะมันจะรู้สึกแบบเอ๊ะทำไมเขาใช้งานแต่เราทำไมเขาเอาเปรียบเราทำไมอะไรเงี้ยก็ยังคงเป็นลักษณะประมาณนี้อยู่นะก็ใกล้จะทิ้งทัวร์แล้วเพราะเดี๋ยวใกล้จะย้ายแล้วเดี๋ยวพฤหัสย้ายเมื่อไหร่ก็ชาวราศีกันหลายๆท่านก็จะ happy แล้วก็จะมีความสุขนะอ่ะนะดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคนะก็คำว่าราชาโชคอ่ะมันเป็น ว่าได้อะไรมาง่ายๆเนาะเออแต่ทีนี้มันไม่ได้ให้คุณเราไงมันเลยกลายเป็นว่าไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยเขาเอาอะไรง่ายๆไงมันแล้วก็ทำให้เราเหนื่อยไง นะอยากจะได้อะไรยังไงไม่ทำเองใช้เราอย่างเงี้ยบางทีทำงานร่วมกัน ตัวเองเป็นราชาโชคนะพฤหัสเป็นราชาโชคแต่ไปอยู่ในภพเสียก็กลายว่าไอ้อะไรก็ใช้แต่เราเออะไรก็ใช้แต่เราทำให้เราอึดอัดอะไรประมาณนี้นะหรือบางคนมีแฟนก็เจอแฟนที่แบบว่าเป็นลักษณะเหมือนคุณชายคุณหนูอะทำอะไรไม่เป็นต้องคอย support ดูแลอะไรประมาณนี้ต้องคอยใส่ใจบางทีทำให้เราเบื่อเซ็งไปเลยก็ได้นะประมาณนี้แหละนะ เอาล่ะนะครับดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในราศีเมษก็ยังคงเข้าฤกษ์ดีอยู่นะมหัทโนมนะก็ไม่ใช่ฤกษ์เสียอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะที่แบบว่า เอาละถึงไม่พอใจก็ก็เต็มใจทำอะไรประมาณนี้เขาอาจจะรวยหรือเขาอาจจะสวยหรือเขาอาจจะหล่อก็ได้ก็เลยทำให้เราอ่ะยังทนได้อยู่นะแต่ถ้าเกิดเข้าเลิกเสียเมื่อไหร่อันนี้ก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นละทีนี้นะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภ นะเราจะเรียกว่าภพความสำเร็จที่เรียกว่าสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้า อีกภพเรือนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของเรือนการเงินในราศีตุลเราจะเรียกว่าภพกดุมภะที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะก็หนึ่งถึงแปดไม่มีปัญหาอะไรนะยังคงดีอยู่ดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่เรือนของปุตตะจะลงทุนหรือทำอะไรไงเงินก็งอกเงยนะวางแผนเรื่องของการเงินอะไรต่างๆดีดาวเจ้าเรือนสุภะก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะนะก็ได้บุตรดีลูกหลานดีไอเดียจินตนาการดีนะการทำอะไรก็สุดแท้แต่ได้รับการสนับสนุนดีไม่มีปัญหาอะไรนะตอนที่ดาวศุกร์อยู่ในราศีมังกร ก็หนึ่งถึงสามเนาะเข้านวางผูเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีนะแล้วก็สี่ถึงแปดเป็นเรื่องเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่แล้วก็เด่นในเรื่องของการติดต่อกันเข้าหาแต่หลังจากนั้นก็ไม่ดีแล้วดาวเจ้าเรือนการเงินตกอริแล้วนะดาวเจ้าเรือนการเงินตกอริก็แสดงว่าการเงินเนี่ยมีปัญหามีปัญหาจากไหนจากดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนสหชะและดาวเจ้าเรือนมรณะก็นั่นแหละเพื่อนฝูงสังคมมิจฉาชีพอะไรต่างๆที่เข้ามาก็ทำให้เสียเงินเสียทองระวังถูกหลอก ในลักษณะต่างๆมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเสียทองได้แล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งสุภะเข้าอรินะก็เป็นลักษณะของการช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดนะอยู่ห่างๆหน่อยช่วงนี้แล้วก็ให้ระมัดระวังภัยที่เกิดจากมิจฉาชีพในลักษณะต่างๆเนาะเข้ามาให้ความหวังอย่างงู้นอย่างนี้นะสุดท้ายก็หลอกนะแล้วก็ด้วยดาวอังคารกับดาวศุกร์เขาเป็นคู่มิตรนะบางทีเจอเนี่ยมันจะปฏิเสธไม่ค่อยได้นะเพราะเขา เป็นคู่มิตรกันทีนี้ไปแสดงผลในเรือนเสียเนี่ยก็จะเป็นลักษณะน้ำท่วมปาก นะคือรู้ทั้งรู้อะว่ายืมไปก็ไม่ได้คืนเนี่ยแต่ตัวเองก็ต้องให้อ่ะเพราะเกรงใจอะไรเงี้ยก็หลายๆอย่างนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปดาวพฤหัสก็ตกมรณะเนี่ย คู่สัญญามานี่ทรงดีเลยทรงแบบดาวพฤหัสไงทรงภูมิฐานทรงดีทุกอย่างนะแต่สุดท้ายก็นั่นแหละด้วยดาวเดินไม่ค่อยดีนะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งการเงินแล้วก็สุภะตกอริบางทีก็อาจจะมีปัญหาข้อพิพาทเกี่ยวเรื่องของคดีความต่างๆก็อาจจะเป็นไปได้นะก็ต้องระมัดระวังก็ถือว่าช่วงนี้นะดาวเดินไม่ค่อยดีนะสำหรับชาวราศีกันก็เป็นลักษณะของการทิ้งทวนเนี่ยกว่าจะดีผมว่ารอดาวพฤหัสย้ายแล้วก็ดาวหลายๆกองนู่นนะพฤษภานู่นนะนะยังไงก็อดทนหน่อยนะผมเอาใจช่วยสำหรับชาวราศีกันหลายๆท่านคนไหนที่สายป่านหนาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะแต่คนไหนที่หาเช้ากินค่ำแล้วก็ โอ้โห ชีวิตลำบากพอสมควรเนี่ยและดาวเข้ามาอย่างนี้ก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะก็ต้องระมัดระวังก็อย่าประมาทแล้วก็อย่าสร้างหนี้สร้างสินเพิ่มเพราะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะสร้างหนี้สร้างสินเพิ่มได้พอสมควรนะก็ต้องระมัดระวังนะดาวพระศุกร์ที่อยู่ในราศีกุมย้ายไปตั้งแต่วันที่เก้าไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาเที่ยง สามสิบแปด เก้าถึงสิบสามเนี่ยเข้าเทสาตีก็เป็นฤกษ์ เดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสี่เนี่ยเข้าเทวีฤกษ์นะก็เป็นฤกษ์สะดวกสบายแต่สะดวกสบายในเรือนของอริก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะแล้วก็ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดเป็นเรื่องของการตัดสินใจ จุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดนะช่วงนั้นเข้านวางพิษทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าขาดทุนนะทำอะไรช่วงนั้นถือว่าแพ้ทางไม่ดี จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่ยี่สิบสองนะถึงยี่สิบสี่ก็เหมาะสำหรับการเคลียร์ปัญหาเพราะเข้านวางภูเอกอันนี้จะดีหน่อยนะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์เนี่ยก็เป็นดาวชื่อเรือนปุตตะที่แปลว่าการลงทุน ลูกหลานบุตรหลานไอเดียจินตนาการ การปกครองก็ต้องบอกว่าอยู่ในเรือนของอริอีกอะนะสำหรับชาวราศีกันนี่ถ้าเป็นสายเล่นหุ้นสายลงทุนนี่ถือถือว่ายาวๆเลย นะถือว่ายาวๆเลยนะถ้าเกิดเป็นลักษณะเทรด ไปรายวันแล้วก็โอ้โหดาวแต่ละดวงนี่คืออือหือ ตกอริหมดเลยอ่ะ ตกอริหมดเลยหลายๆดวงเนี่ยนะดาวเจ้าเรือนการเงินก็ตกอริสังคมก็ตกอริแล้วก็ดาวปุตตะการลงทุนก็ตกอริก็มีปัญหาเรื่องของการปกครองบุตรหลานลูกหลาน แล้วก็ระมัดระวังลูกหลานหรือคนสนิทคนใกล้ชิดนะอาจจะทำเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นปวดหัวมาให้ในลักษณะต่างๆนะถ้าเป็นลักษณะของการงานก็มีปัญหาเรื่องการปกครองถ้าเป็นลักษณะของการค้าขายลูกน้องก็อาจจะไม่ตั้งใจทำงานหรืออาจจะ แฮปเงินก็ได้นะหรือทำให้ยุ่งยุ่งโอ้หลายอย่างนะหลายอย่างปัญหาค่อนข้างจะเยอะสำหรับชาวราศีกันก็ต้องมีสตินะต้องมีสติหลายๆอย่างนะ ต้องระมัดระวังเลยถือว่าจุดนี้ไม่ค่อยโอเคนะดาวพระเสาร์ที่อยู่ในราศีกุมนะก็ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดนี้เข้าฤกษ์ดีเข้าเทวีแต่ว่าด้วยวันที่ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยเราเข้านวางพิษนะอันนี้ก็ถือว่าต้องระมัดระวังพอสมควรนะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามนะถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยก็เวลามีปัญหาอะไรมันจะยุ่งยุ่งวุ่นพอสมควรนะเพราะว่าดาวเนี่ย เข้านวางพิษซึ่งคำว่านวางพิษเนี่ยมันทำให้ดาวเนี่ยมีปัญหา ทำให้เกิดข้อผิดพลาดในลักษณะต่างๆนะที่เกิดจากลูกหลานบุตรหลานนะก็ต้องระมัดระวังในลักษณะต่างๆเอาละต่อไปนี่ดวงดาวนี้นี่ถือว่า เป็นดาวที่ต้องระมัดระวังสุดแล้วเพราะว่า ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอลิอยู่แล้วที่แปลว่าอลิอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะแล้วก็ไปสัมพันธ์ในราศีมีนเนี่ยยกย้ายเข้าไปในราศีมีนเนี่ยอยู่ในราศีมีนเขาเรียกอลิปัตตนินะก็แปลว่ามีปัญหากับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์ในลักษณะต่างๆและบังเอิญปีนี้ นะบังเอิญเดือนนี้นะก็เป็นเดือนที่เกิดคลาดบนท้องฟ้าดาวพระอาทิตย์กับดาวพระราหูเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเรียกว่าตึงคาดแล้วนะรอวันที่พระจันทร์โคจรมาก็คือในวันที่ยี่สิบสี่ นะไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกมีนาเนาะพระจันทร์เข้าตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีแล้วก็ไปออกนะในวันที่ยี่สิบหกเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาที ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยุ่งยุ่งวุ่นวายที่สุดสำหรับชาวราศีกันนะเพราะว่าดาวเนี่ยเกิดคาดบนท้องฟ้าส่งผลให้ดาวที่อยู่ในก๊กนี้มีปัญหาหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตนุรักเราก็คือดาวพุธ นะไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ที่มาจากเจ้าเรือนวินาศไม่ว่าจะเป็นราหูที่มาจากเจ้าเรือนอลิ นะแล้วก็ดาวจันทร์มาจากเจ้าเรือนลาภผลเนี่ยนะก็ ช่วงนั้น ก็ควรจะอยู่เฉยๆนะอยู่นิ่งๆไม่ควรที่จะไปลงทุนหรือทำอะไร อะไรที่เกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองอะไรประมาณนี้ให้ระมัดระวังหน่อยเพราะว่ามันถึงตัวก็จะมีที่โดนหนักๆก็จะมีราศีกันกับราศีมีน แล้วก็ราศีสิงห์ราศีกรกฎสีราศีนี่แหละที่จะ ค่อนข้างจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรกับการเกิดจันทรุปราคาเนาะนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะถ้ามีโอกาสก็สวดมนต์นะไหว้พระก็คือคาถามหาเมตตาใหญ่นะอันนี้ทำให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยลดความพยาบาทแล้วก็ท่องคาถาอิติปิโสถ้าไปอายุบวกหนึ่งนะในช่วงนั้นจะช่วยได้นะถ้าเกิดใครมีเวลาก็สวดบูชาพระราหูได้พระอาทิตย์พระจันทร์ได้นะก็ลองหาใน YouTube ดูนะว่ามีคาถาอะไรที่เราท่องก็เนี่ยช่วงนั้นแหละช่วงสองวันเนี่ยยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกเนี่ยให้ระมัดระวังหน่อยนะก็ถือว่าไม่ค่อยจะโอเคนะปัญหามันค่อนข้างจะเยอะซึ่งมันมีปัญหามาจากคู่สัญญานะนั่นหมายถึงว่ามีเกณฑ์ที่จะคู่สัญญาจะหลอกลวงในลักษณะต่างๆคู่ครอง แล้วก็อาจจะมีเรื่องยุ่งวุ่นหลายอย่างตามมานะก็ให้ระมัดระวังไว้นะอ่ะนะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะพระเกศเนาะโอ้ยพระเกศพระเกศพระเกศราหูทรงยศด้วยนะก็ราหูจะแรงนิดนึงนะปีนี้นะเพราะว่าดาวพระเกศเนี่ยกับดาวพระราหูเนี่ยเขาเป็นดาวดวงเดียวเขาเรียกว่าเป็นองค์เดียวกันนะ ครึ่งบนเป็นราหูครึ่งล่างเป็นพระเกศเนี่ยหลังจากที่โดน พระนารายณ์เนี่ยตัดชบนะขาดเนาะ แต่ด้วยเราไปกินน้ำอมฤตมาไงก็เลยไม่ตาย นะก็เลยตัดกันแล้วตรงนี้เขามาอยู่ด้วยกันเนาะเขาเรียกว่าราหูทรงยศก็ทำให้ราหูเนี่ยมีฤทธิ์เยอะมีอำนาจเยอะนะแล้วก็มาเกิดคาดกับชาวราศีกันก็ทำอย่างที่ผมว่าเนี่ยให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะเพราะว่า พระ ราหูกับพระเกตเนี่ยท่านก็เป็นดาวบาปเคราะห์เนาะก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้ก็ให้ระมัดระวังไว้นะนะยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเนาะนะยังไงก็ช่วยกดถูกใจให้ผมหน่อยนะที่ <laughs> ที่เข้ามาดูนะเพราะว่าตอนนี้เหมือนจะถูกปิดกั้นการมองเห็นยังไงยังไงก็ไม่รู้นะกดหัวใจทีเดียวก็ถือว่าโอเคเปิดการมองเห็นนะก็ถือว่าโอเคนะและอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถแนะนำได้นะใต้คลิปข้างล่างนะถ้าผมทำได้ผมจะทำให้นะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยสนับสนุนช่องรายการด้วยผ่านช่องทาง Super Thanks นะก็ขอบคุณมากนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตเก้าฮินดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ